สวัสดีค่ะ รายการค้าวันที่ 31 มกราคม วงเล็บ 4 โอนปิดมูลค่าสินค้าคงเหลือต้นงวด และสินค้าคงเหลือปลายงวดนะคะ เราจะไปที่ระบบกันค่ะ ไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ คลิก Workflow ค่ะ เราจะใช้สมุดรายวันทั่วไปนะคะ รหัส GJ ค่ะ กดโอเคนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้มาเป็นหน้านี้ค่ะ ตอนแรกคือยังไม่มีรายการปิดบัญชีสินค้าคงเหลือปลายงวดนะคะ แต่คือผู้บรรยายได้ทำมาแล้วค่ะ เราจะแสดงให้ดูนะคะ คือเราจะกด F3 เพิ่มค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นวันที่นะคะ 31 เดือน 1 ปี 58 ค่ะ ช่องท้ายนะคะ เราก็จะใส่ C ค่ะ ตัว C นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดเดือน ปิดวันที่ 1 ปี 58 นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเลือกช่องแรกค่ะ คือปิดเฉพาะสินค้าต้นงวดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกด F10 ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะกด Yes ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นรายการนี้มานะคะ ต่อไปเราก็จะไปที่ระบบบริหารสินค้าคงคลังนะคะ เลือกหัวข้อย่อยค่ะ คือ เลือกรายงานสินค้านะคะ บรรทัดที่ 2 ค่ะ เราจะไปด้านขวานะคะ ที่รายงานสินค้าคงเหลือค่ะ เราจะเลือกรายงานมูลค่าสินค้าคงเหลือนะคะ กด Enter ค่ะ ในที่นี้เราจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ เราจะกดโอเคค่ะ เสร็จแล้ว Cancel ค่ะ เสร็จแล้วกด เสร็จแล้วนะคะ แยกกู